สวัสดีครับน้านักตกปลาทุกท่านนะฮะผมน้านุกกบกะโหลกนะฮะวันนี้จะพามาตีปลาช่อนที่สระแห่งหนึ่งนะฮะซึ่งก็ไม่รู้เป็นสระใครนะครับแต่ว่าตกได้นะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ว่ามันจะมีปลาช่อนกัดกระดี่กะโหลกกะลาไหมวันนี้ใช้สีขาวขาวแดงนะฮะผม ไปติดตามชม ครับ ลองตีข้างตะลิ่งกันเลยนะครับ ปล่อยถึงพื้นสักแป๊บแล้วก็กอดช้าครับ สเต็ปเดิมฮะ ปลาไปไหนหมดวะเนี่ย อีก3 ทีไม่แดกกลับบ้านแล้ว ยัดมุมไม่สวย กลัวแล้ว เรียบร้อยนะครับ เหอหมดกัน กระดี่กู ขาดแม่งทุกวี่ทุกวัน โอเค ฝากไว้เท่านี้นะครับ พบกับผมใหม่นุกกบกะโหลกกะลาเห็นไหม ตีลงพื้นปล่อยถึงดินกอทัชชะเรียบร้อยไม่มีอะไรอะ เรียบร้อยเองต่อ